สวัสดีค่ะ วันนี้เข้าครัวกับเราอีกแล้วนะคะ มาค่ะ เราจะพามาทำน้ำพริกปลาทูแบบแห้งกันนะคะ <coughs> เราก็นี่เลยค่ะ จุดไฟตั้งกระทะนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไปเลยจ้า วันนี้เราจะทำปลาทูน้ำพริกปลาทูแบบทอดกันนะคะ ไม่ได้ย่างเนาะ วันนี้ก็ขี้เกียจจุดเตานะคะ ก็เลยเอาแบบนี้กันดีกว่า เอาแบบทอดนะคะทุกคน เดี๋ยวตั้งกระทะนะ ใส่น้ำมันลงไปรอให้น้ำมันเดือดสักแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเราก็จะมาใส่ปลาทูกันค่ะ ทำแบบวิธีแบบทอดมันก็สะดวกแล้วก็ง่ายนะคะ ใส่ปลาทูลงไปเลยค่ะทุกคน ปลาทูก็คือปลาสองตัว <laughs> ปลาสองตัวเท่านั้นถึงจะเป็นปลาทู โอเคค่ะ เราก็เริ่มจากการทอดปลาทูกันก่อนเลย โอ้โห เพื่อนๆคนไหนที่สอบถามเข้ามาเรื่องการทอดปลาทูทำยังไงไม่ให้น้ำมันกระเด็นนะคะ เราก็มีวิธีนะคะทุกคน คือเราก็นำปลาทูลงไปทอดเสร็จแล้วนะคะ แล้วเราก็เดินหนีมันค่ะ มันก็จะไม่กระเด็นใส่เราแล้วนะคะ <laughs> เดินหนีมันค่ะ เดินหลบมันไปนะคะ เดินออกจากหน้าเตาไปเลยค่ะ แล้วเราก็ชะเง้อชะแงดูนะคะ ว่าปลาทูเรามันไหม้ไปถึงไหนแล้วนะคะ <laughs> เดี๋ยวเรามาทอดปลาทูกันไปเรื่อยๆก่อนเลยนะคะ รอให้ปลาสุกก่อนนะคะ ปลาทูสุกเนาะ ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนใช้วิธีที่เราบอกนะคะ โอ้สุดยอดเลยค่ะ ไม่น้ำมันไม่มีทางกระเด็นใส่เราแน่นอนค่ะ เพราะว่าเราก็จะใช้วิธีนี้ประจำนะคะทุกคน <laughs> เราก็ไม่ชอบกับการทอดปลาทูเหมือนกันนะคะ อันนี้คือเราก็ขออนุญาตทอดปลาทูไปเรื่อยๆก่อนนะคะ เราจะให้ทุกคนดูนะคะว่าการทอดปลาทูนี่เราต้องทอดอันนี้นะคะ นี่เลย นี่กลัวน้ำมันกระเด็นนะคะ เราก็เตรียมตัววิ่งเลยนะคะ ตอนที่เรากลับปลาทูเนี่ยนะคะ เราจะเตรียมตัววิ่งอย่างเดียวเลยนะคะ เพราะว่ามันก็น่ากลัวนะคะทุกคน แต่มันก็นะ นี่กระเด็นไปหนึ่งกลุ่ม เราก็จะวิ่งหนึ่งที เราก็จะค่อยๆวางตะหลิวไว้นะคะ ทอดไปเรื่อยๆเลยค่ะ เราก็ไม่ค่อยชอบทำอะไรทอดๆนะคะ เพราะว่านี่แหละค่ะ น้ำมันมันกระเด็น แต่วิธีที่เราใช้คือเดินหนีมันนี่ก็คือโอเคเลยนะคะทุกคน เราก็รอปลาทูสุกก่อนนะคะ ช่วงนี้เราก็ ไปหาอะไรทำรอนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้น้ำมันมันกระเด็นใส่แขนเรา เราจะไม่ยืนอยู่ตรงหน้าเตาเด็ดขาด นี่สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ เรา ทอดแค่ กลับแค่ครั้งเดียวนะคะทุกคน นี่ สุกเรียบร้อยแล้ว เราปิดแก๊สเรียบร้อยแล้วนะคะ สีมันก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน แล้วเราก็หยิบจานมา เอาปลาทูไปพักไว้ก่อนนะคะ รอให้ปลาทูเย็นเนาะ แล้วเราก็จะมาแกะปลาทูกัน นี่เลย สีก็จะประมาณนี้นะคะ กินกับน้ำพริกหรือว่าน้ำพริกกะปิอะไรอย่างเงี้ยก็โอ้สุดยอดเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็พักปลาทูไว้นะคะ รอให้เย็นก่อนเนาะ เราก็จะมา จุดเตา เอากระทะมาเลยจ้า แล้วก็ใส่พริกลงไปคั่วนะคะ นี่พริกคั่วของเรา นี่เลย มันก็จะมีพริกแดงนะคะ พริกเขียว พริกสด แล้วก็มีหอม มีกระเทียมนะคะ ใส่ลงไปคั่วในหม้อกระทะก่อนนะคะ
จ๋า
เติมน้ำลงไปนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะช่วยให้
กินยีนมันบูดไหมมัน
ทุกอย่างในหม้อของเราสุกเร็ว
กลิ่นมันอันนี้ไหม
ปิดฝาไว้ก่อนจ้า ก็เหมือนกับอบอะนะคะทุกคน นี่ ก็หมั่นคอยเปิดฝาเช็คตลอดนะคะว่ากระเทียมกับหอมเราไปถึงไหนแล้วเนาะ มันจะไหม้หรือว่ามันจะยังไง ตอนนี้น้ำก็กำลังทำการเดือดนะคะ ที่เราเติมลงไปแล้วก็ปิดฝาไว้เหมือนเดิมค่ะ นี่ เราต้องหมั่นเช็คตลอดเลยนะคะ เผื่อมันไหม้หรือมันอะไร แต่อันนี้มันก็เริ่มได้แล้วนะคะทุกคน แต่ตอนที่เราทำนี่คือแบบโอ้โห ควันเต็มบ้านเลยนะคะ แล้วก็วิ่งกระจายค่ะ เพราะว่ากลิ่นฉุนกลิ่นแรงมากนะคะ เรื่องพริกเนี่ย ไม่ค่อยอยากจะทำไว้ใจสักเท่าไหร่ นี่แล้วเราก็อบต่อกันไปเลยจ้า ระดับไฟก็อ่อนมั่งแรงมั่งนะคะ กลางมั่งอะไรอย่างเงี้ย เราก็เช็คตลอดนะทุกคน นี่ได้แล้วเราก็ ตักพริก กับหอมกระเทียมที่สุกแล้วออกก่อนนะคะ ให้พริก3อันนี่ ยังไม่สุกยังไม่ได้นะคะทุกคน เดี๋ยวรอก่อนเนาะ เราก็อบไปต่ออีกนิดนึง ลดไฟลง เพราะว่าตอนนี้ที่บ้านก็เหมือนแบบต้องเรียกรถดับเพลิงแล้วนะคะ เพราะว่าควันมาก นี่สุกแล้ว สุกแล้วนะคะ เราก็มาเตรียมปลาทูกันเลยค่ะ นี่เราก็จะมาแกะปลาทูกันก่อนนะคะ มันก็ยังร้อนๆนิดนึงนะคะ แกะปลาทูก็แกะตัวข้างหลังก่อนนะคะ แกะหลังปลาทูก่อนนะคะ เอาก้างตรงหลังออกก่อน แล้วมันจะแกะง่ายนะคะทุกคน นี่เนื้อปลาทูก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็ดูก้างดูอะไรออกให้เรียบร้อยนะคะ ตอนเรากินก็เราไม่ต้องห่วงว่าก้างจะติดคอนะคะ นี่เช็คตรงกลางด้วยค่ะ เพราะว่าตรงกลางๆก็จะก้างก็จะเยอะหน่อยเหมือนกัน นี่ก็จะร้อนๆหน่อยนะคะ นี่ เอาก้างออก แกะไปเรื่อยๆนะคะ แต่มันก็แกะง่ายอยู่นะคะ นี่เลยค่ะ เราก็มาแกะตรงกลางออกด้วยนะคะ เพราะว่าตรงกลางตรงเนี้ยก้างเล็กๆเขาก็จะเยอะหน่อยนะคะ แต่ถ้าใครแบบไม่อันนี้ก็ไม่ต้องแกะออกตรงกลางก็ได้ค่ะ มันก็พอกินได้นะคะทุกคน แต่มันจะเสียเวลาตอนกิน คือเราต้องเลือกก้างออกเหมือนเดิมนะคะ กลัวมันติดคอ นี่ดึงไส้ข้างหลังออกเลยนะคะ ก้างนะคะ เนี่ย ทำแบบนี้นะคะทุกคน ตรงข้างหน้าข้างหลังนะคะ นี่เลยจ้า แกะออกแล้วจ้า นี่ ง่ายๆนะคะทุกคน โอ้ ตัวนี้มีไข่ด้วยค่ะ ไข่ปลาทูอร่อยนะคะ มันหนึบๆ แกะไว้ <laughs> แกะไว้กินเอง นี่ค่ะ นี่ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ปลาทูของเรา เราจะได้กินน้ำพริกแล้ว เราก็มาตำน้ำพริกกันเลยค่ะ นี่ พริกใส่ครก พริกหอมกระเทียมที่เรา คั่วตะกี้นี้นะคะ แล้วก็นำมาตำค่ะ ถ้าใครไม่ชอบเผ็ดก็ไม่ต้องใส่พริกเยอะนะคะ ส่วนหอมแดงกับกระเทียมก็ คือใส่เยอะก็อร่อยนะคะทุกคน ใส่เยอะๆยิ่งดีค่ะ เพราะว่าอร่อยมาก อันนี้นะคะพริก3ลูกที่เราเตรียมไว้ แล้วก็เอาไปแกะเปลือกออกก่อนนะคะ ที่มันไม่ไหม้เนาะ แล้วเราก็เอานำมาตำเหมือนกันค่ะ ตำรวมกันเลยค่ะ นี่ อันนี้มันคือพริกอ่อนนะคะทุกคน ตำไปเลยค่ะ ตำให้ละเอียด หรือถ้าใครไม่ชอบละเอียดมากก็ตำพอแบบหยาบๆนะคะ บุบๆหยาบๆไปนะคะ นี่เรียบร้อยแล้ว เราก็จะนำปลาทูมาใส่เลยค่ะ ปลาทูที่เราแกะไว้เรียบร้อยแล้ว ใส่ลงไป นี่เลยจ้า นี่ เราชอบแบบเนื้อเนียนๆ เราก็จะตำให้มันละเอียดนิดนึงนะคะทุกคน เพราะเราชอบเนื้อมันแบบว่าละเอียดหน่อย เนียนๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ก็จะตำนานหน่อยนะคะ ส่วนใครที่ไม่ชอบนะคะ ก็ตำพอแค่นี้ก็พอได้แล้วค่ะ แต่คือเราชอบเนื้อที่มันเนียนเลยนะคะ นี่ ตำไปให้มันเข้าๆกันเลยนะจ๊ะ นี่ น่ากินมากเลยอ่ะ สีสันแบบได้นะ แล้วเราก็มาบีบมะนาวค่ะ ใครไม่ชอบใส่มะนาวก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ แต่ตัด ใส่น้ำมะนาวลงไปตัดเลี่ยนนิดนึงเนาะ นี่ แล้วเราก็จะใส่ เติมปลาร้าของเราลงไปเลยค่ะ นี่เลยค่ะ ปลาร้าพูนทรัพย์ของเรานะคะ ท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาสอบถามราคาปลาร้าได้นะคะ อร่อยแซ่บนัวไม่เหม็นคาวนะคะทุกคน ใส่ได้ทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นต้มยำทำแกงอะไร เติมน้ำปลานิดนึงค่ะ แต่ถ้าใครกลัวเค็มก็ไม่ต้องเติมน้ำปลาก็ได้นะคะ เพราะว่าปลาทูก็จะมีรสชาติที่ออกเค็มๆนิดนึงเนาะ
หายแล้ว
ใส่ชูรสเข้าไปเลยจ้า ผงนัวของเรา ใส่มากๆก็แซ่บมาก ใส่น้อยก็แซ่บน้อย อ้าว ว่าไปสั่นละตี้ ตำเลยค่ะ ทีนี้เราก็มาตำให้เข้ากันนะคะ ให้เครื่องปรุงทุกอย่างให้มันเข้ากันนะคะ นี่ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน นี่ เดี๋ยวเราเอาจานมาตักใส่ได้เลยนะคะ อ้าว ใส่หอมเข้าไปก่อนค่ะ ลืมว่าหั่นหอมไว้นะคะ เดี๋ยวเพิ่มหอมแดงลงไปเนาะ ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ เราชอบ เวลากินแล้วมันรู้สึกออกหวานๆดีนะคะทุกคน นี่ ใส่ทั้งหอมผัดหอมอันนี้เลยนะคะ ตาม น่ากินมากเลยนะคะทุกคน เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมาตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟได้เลยจ้า นี่โอ้โห ข้าวเหนียวนะคะ แบบคำโตๆเลยเนี่ย นี่เรียบร้อยแล้วทุกคน ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ช่องของเราด้วยนะคะ ใครอยากทานเมนูอะไร ก็ทักมาคอมเมนต์มาให้เราทำก็ได้นะคะทุกคน วันนี้ก็สวัสดี